So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. What did you
สวัสดีค่ะ เรื่องของเรื่องเนี่ย กูก็กำลังจะนอนแล้วล่ะ ครั้งนี้กูไปอ่านคอมเมนต์ในยูไลฟ์คลิปเนี่ย หลายๆคอมเมนต์เนี่ย กูก็เริ่มรู้สึกว่ากูจะงง คือถ้ากระเทยออกมาเต้น กระเทยออกมาทำนู่นทำนี่ทำนั่น คือกระเทยเหี้ยกระเทยไม่ดี แม่งเป็นกระเทยนี่หว่า แม่งนมปลอมนี่หว่า แม่งนมเล็ก แม่งควยใหญ่ว่ะ แม่งอะไรอย่างเงี้ย ด่ากระเทยสารพัดสารเพนะ แต่พอชะนีออกมาเต้นนะจ๊ะ อุ้ยน่ารักจังเลย สวยจังเลยนู่นนี่นะ กูไม่เข้าใจเป็นที่อะไรนะคะ กูอยากรู้ว่าเป็นกระเทยแล้วผิดตรงไหน กูก็เป็นกระเทย หนึ่งในนั้นก็คือกูที่เป็นกูกระเทยเป็นกระเทยแล้วกูอ่านคอมเมนต์ไง แล้วกูแบบรู้สึกหงุดหงิดส้นตีนหงุดหงิดแตดหงุดหงิดอารมณ์เสียสำหรับกระเทยน่ะ ก็คือเพศหนึ่งนะ ที่ตอนนี้สังคมก็ยอมรับแล้ว หยุดดูถูกกระเทยหยุดด่ากระเทยกันได้แล้วนะ กูไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วยูไลท์ก็สรรหาคลิปกระเทยที่มัน อุบาทอุบาทมาลง เพื่อให้คนมาด่านะ เลิศไหม ยูไลท์ก็สรรหามาให้คนมาด่า ด่าด่าด่า ก็เลยไม่เข้าใจว่า เพื่ออะไร ทำไม ก็วอนว่าหยุดด่ากระเทยกันเถอะนะ กระเทยก็มีหัวใจนะจ๊ะ เลิก หยุดลดละเลิกการด่ากระเทย เพราะว่าชะนีถ่ายโปไม่ด่า แต่กระเทยเต้นด่า เหี้ยจริงๆเลยนะคะ หยุดเถอะค่ะ